ตาเลยวะ
พอสอจับโตนลงมาบ่
เด้อ บ่เอาอะ มิวสิกขนาดนั้น
พอมันจะไปพดไหนนี่
ไปเสี่ยงชีวิตดู
จับโตนเขานี่ก็
ดู น้ำล้นถนนออกมาดู
จับโตนเขาบ่
โอ้ อย่านะตุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
จับโตนเขาบ่
เอ๊ะ เป็นคีปเปอร์นะ
เนี่ย
ดูดิ ห้ามเป็นคีปเปอร์
ขึ้นบ่
ไม่ยาก ไม่ยากกลัว หมู หมูเด้งเลยอะฮะ
ลอยพุ่นนะนี่ เข้ามานอนในละวันนี้ปล่อยมันออกหน่อย
ลอยก็ว่าจ๋มมาหัวโด น้ำอะโลอะตน
ว่าน้ำมันอี้ กินน้ำมันห้วยไง
บ่ พัดไปข้างเก๊าไม้หั่นเนาะบ่ น้ำปออย่าล้นคันเนี่ย ไหลเข้าหั่นนะตั๋วเนี่ย
อันนี้คันนี้มันโยนนะ
เออ ก็ตั๋วของบ่ปิดหั่น แป๋งต่อเนี่ยก็มี โอ้ น้ำมันรั่วตนอยู่ น้ำเข้าไฮ่ข้าวโพดปูอันนี้เห็นไหมคะ บ่ได้ขายอะ บ่เฮ้ย
ดูดกันแน่นี่นะ
ห้องมาตายพายเหรอ
มา
ตายพายอะ